หว่างทางด้านของบอร์นมัธครับอันดับ เจ็ด นะครับค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะเปิดสนามทางด้านของ Vitality Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนของด้านขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ สิบสี่ ของลีกนั่นเองนะซึ่งถ้ามองไปถึงผลงานนะภาพรวมในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของบอร์นมัธดูดีกว่านะครับทางด้านของกุนซือนะครับอย่างด้านอาริโอล่าเนี่ยนะครับคุมทีมบอร์นมัธนะตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ เจ็ด ของลีกเลยนะก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังเก็บ เก้า คะแนนเต็มจาก สาม นัดหลังสุดในลีกที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเก็บชัยชนะเหนือทางด้านของวูฟแฮมตัน สี่สอง อัดท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับหนึ่งประตูศูนย์แล้วก็บุกไปอัดทางด้านของอิฟสวิตสองประตูต่อหนึ่งนะครับรวมถึงวันนี้เนี่ยตัวเจ็บนะครับไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับสำหรับทางด้านของบอร์นมัธนะค่อนข้างอยู่กันครบ นะครับสำหรับทางด้านของบอร์นมัธไม่ว่าจะเป็นทางด้านอดัมสมิธนะครับอินเลียนนะซาบันยี่นะครับทางด้านของตรงกลางไลอันคริสตี้ไทเลอร์อดัมนะครับอองตวนเซมังโยจัสตินไคเวิร์ดมาคัสเทเวเนียและหน้าเป้าครับจะเป็นทางด้านของอีวานินซอนนั่นเองนะครับที่จะลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนทางฝั่งทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนวันนี้ครับภายใต้การคุมทีมของด้านคูเลนโลเปเตกีครับก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะสำหรับทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะตลอด ห้า นัดหลังสุดในลีกพวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่งนะเกมล่าสุดคืนฟอร์มครับเปิดลังลอนดอนสเตเดียมอัดทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับเก็บ สาม คะแนนไม่ได้ด้วยสกอร์สองประตูอ่าสองประตูต่อหนึ่งก็จริงนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยภาพรวมนะครับพวกเขายังดูเป็นรองทางด้านบอร์นมัธนะครับจาก สิบห้า นัดเนี่ยเก็บไปถึง สิบแปด คะแนนนะส่วนในด้านของสภาพความพร้อม เวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้นะครับก็จะขาดทางด้านของมิคาเอลอันโตนิโอนะฮะที่ประสบปัญหานะครับอุบัติเหตุรถชนนะครับทางด้านของตัวแบนอาตัวที่โทษแบนนะครับอย่างด้านพันไมลี่ที่เหลือนะครับก็ถือว่าอยู่ในชุดที่แบบว่าพร้อมแบบเกือบเต็มร้อยเลยสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูคัสฟาเบนกี้อารอนวาบิซาก้านะครับมัฟเลบานอฟนะครับแม็กซิมิเลียนคิวแมนแนวรับอารอนเคสเวลนะพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้ผนึกกำลังเกมแนวรับส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นโทมัสซูเชกนะครับเอสสันอาวาเลสนะครับแล้วก็แนวรุกนะครับจะเป็นทางด้านของโมเมดคูดุสลูคัสปาเกต้านะซัมเมอร์วิลและหน้าเป้าเนี่ยจะขยับทางด้านของนะครับจาร์ลอตโบเว่นนะที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้นั่นเองและวันนี้ในเงื่อนไขนะค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับบังคับให้ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านบอลมาดับกับเงื่อนไขวันนี้จะต้องมีอย่างน้อยสองประตูครับถึงจะได้เฮเต็มๆนะผมวัดใจเลยวันนี้นะครับด้วยเงื่อนไขแบบนี้และกระแสเนี่ยนะครับค่อนข้างแปลกนะครับผมวัดใจครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเอง